สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ มาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะ พี่ๆจ๋า งวดประจำวันที่ เดี๋ยวนะ งวดประจำวันที่ สิบเอ็ด นะคะ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือน แล้วก็ดูผลกันก่อนนะคะ พี่ๆจ๋า คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า อ่ะ งวดที่แล้วเป็นยังไง วันที่เก้าเนาะ วันที่เก้าแอดให้เด่นที่ แปดหกศูนย์ รูดที่แปด ดูพี่น้องจ๋า ตัวที่แอดให้วิ่งให้รูดหลุดไปนะคะ หลุดไป เพราะว่าผลที่ออกก็คือ เจ็ดหนึ่ง มาอีกแล้วตัวเดิม เจ็ดหนึ่งหนึ่งสาม เจ็ดหนึ่งสามหนึ่ง หนึ่งหก หนึ่ง มาแบบถ้ามางวดที่แล้วนี่เราได้ทุกประตูเลยเนาะ งวดที่แล้วแอดให้รูดที่หนึ่งเนาะ อ่ะ รูดที่หนึ่ง ดูรูดที่เจ็ดนี่ประมาณนี้แหละ อ่ะ แต่ว่าวันนี้ก็มาเฉพาะเด่นหกนะคะ พี่ๆจ๋า มาเฉพาะเด่นหก ถ้าใครนำไปหกไปเป็นแนวทางก็จะได้ตัวกลับนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดต่อด้วยเนาะ แนวทางทุกๆแนวทางก็ไม่รู้ล่วงหน้าว่าจะออกตัวไหนนะคะ พี่ๆจ๋า คำนวณไปตามสูตรได้ยังไง นำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะ ให้นำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันเอาเองแล้วกันนะคะว่า ยังไงนะคะ พี่ๆจ๋า แนวทางเนาะ อ่ะ ตามต่อกันของวันที่ สิบเอ็ด นะคะ สำหรับในสูตรเม็ดเดียว แอดลงสองสูตรเนาะ ที่เป็นตารางด้วยนะคะ สูตรหนึ่ง เผื่อพี่ๆ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่อาจจะยังไม่รู้นะคะ อันนี้เป็นลาวพัฒนานะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ เด่นนะคะ วิ่งรูด มา หรือหากพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแนวทางเลขธูปเนาะ แนวทาง อ่า หลายๆแนวทางลายทางหุ้นนะคะ หุ้นสายวิ่งสายรูดสายเจาะ อ่า แอดจะลงแบบช่องทางนี้นะคะ ลงช่องทางนี้ ส่วนอันนี้ พูดคุยทักทายกันได้นะคะ พูดคุยทักทายเป็นเพื่อนกันเนาะ พี่ๆจ๋า แล้วก็แอดจะลงชุดโค้งสุดท้ายในนี้นะคะ ใบเขียว อ่ะ ลงช่องทางนี้เนาะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ อ่ะ แอดไลน์เป็นเพื่อนกันได้นะคะ เอา แอด แอดเป็นเพื่อนกันได้นะคะ พูดคุยทักทายถามข่าวกันได้เด้อ พี่ๆจ๋า แอดก็อยากมีหมู่อยู่เด้อค่ะเด้อ อ่ะมาเราดูตัวเด่นกัน เด่นของแอดนะคะก็มีสี่ สาม เก้านะคะมีสี่มีสามมีเก้า ระหว่างสี่กับสามนี่แอดหนักใจมากเลยนะคะ ท้ายสุดก็คงจะเป็นเก้านะคะพี่ๆจ๋า สามตัวนี้เนาะใครชอบตัวไหนอยากนำไปวิ่งไปรูดได้เลยนะคะ แต่ว่าแอดจะวิ่งรูดนะคะพี่ๆจ๋า วิ่งรูดแอดวิ่งรูดน้อยสามกับสี่ เดี๋ยวนะ แอดวิ่งรูดที่สี่นะคะพี่ๆจ๋าวิ่งรูดที่สี่ใครไม่ชอบสี่ก็สามกับเก้าแล้วกันนะคะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่นะคะ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะคะสำหรับ ในลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวเนาะพี่ๆจ๋าอ่าแอดให้รูดที่สี่นะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกันว่าอาจจะมีตัวไหนกันบ้าง เผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันเนาะถ้าเป็นมีเหมือนกันก็อย่าลืมไปกลับนะคะพี่ๆจ๋าแนวทางแอดทั้งบนทั้งล่างนะคะ ส่วนใครที่รอรัฐบาลไทยเดี๋ยวแป๊บรอก่อนเด้อวันเสาร์ก่อน แอดลงในกลุ่มนะคะรัฐบาลไทย งวดที่แล้วก็มาตัวกลับเน้นไปที่สามห้ามาห้าสามเนาะมาในตัวกลับนะคะ อ่ะมา ตัวที่แอดเน้นนะคะในรูทที่สี่ก็จะมีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สายเบิ้ลก็อย่าลืมนะสายเบิ้ลนะ สี่เจ็ด สี่เก้า อ่ะมา จดไว้แค่ไว้นะคะพี่ๆจ๋านำไปพิจารณาเปรียบเทียบอีกทีกันละกันเนาะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ